สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรต้นแบบด้านการเลี้ยงกบที่เขาได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ คุณสำเริงวงสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสำเริงวงสุรินทร์ครับทำอาชีพเลี้ยงกบและทำไร่มันสำปะหลัง
อืมค่ะ
แต่อาชีพหลักเป็นอาชีพเลี้ยงกบครับ อยู่ที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ แล้ว
เป็นศูนย์เรียนรู้ของโครงการพระราชดำริเขาหินซ้อนครับ
อ๋อที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้
และจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย
ค่ะค่ะอย่างนี้เรื่องของการเลี้ยงกบสร้างรายได้ให้มากน้อยขนาดไหนคะเนี่ย
ก็ประมาณหกเจ็ดแสนนะบางปีก็เป็นล้านกัน
โอ้ ฮะเลี้ยงกบเนี่ยเหรอ
ครับ
อืมรายได้หลักแสนขึ้นไปนะคะแล้ว
ครับครับ
เวลาขายนี่ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลเท่าไหร่ล่ะคะ
แต่ปีนี้ถูกเป็นปีกายได้โลละร้อยแต่ปีนี้ห้าสิบบาท
โอ้หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจะไม่ค่อยได้กำไรครับ
อืมอืม
ได้นิดหน่อยแต่โดยมากจะทำลูกกบขาย
ค่ะ ส่งลูกกบอย่างนี้เหรอคะ
ส่งลูกทำลูกกบสี่ขาเป็นตัวเท่านิ้วก้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซื้อไปเลี้ยงเป็นกบใหญ่ได้เลยเดือนกว่าๆเดือนนึงเงี้ยตั้งแต่เริ่มเพาะมาครั้งแรกอ่ะตั้งแต่เป็นไข่อ่ะเดือนกว่าก็เป็นลูกกบประจำเดือนเดือนสิบวันแล้วก็เราก็คัดขาย
ค่ะ ทำคนเดียวหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำสองคนกับภรรยา
อ่าช่วยกัน
เวลาคัดก็จ้างเขามามั่ง
อ่าค่ะ
ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ให้คุณสำเริงมาลงทุนทำอาชีพเลี้ยงกบแบบนี้คะ
ก็ทีแรกก็ทำไร่แล้วก็อาชีพค้าขายของชำก็เลยเห็นเขาเลี้ยงไปไปโครงการน้ำริเขาหินซ้อนแล้วก็มาดูที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงอยู่สองรายแต่ก่อนนี้ ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วก็เลยอยากจะเลี้ยงให้เขามาเพาะให้เลยเริ่มต้นจากบ่อเดียวแล้วก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆทีละสองบ่อสามบ่อแต่ก่อนไปซื้อลูกอ๊อดคือมีหางมาเลี้ยง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วตอนหลังเราก็เลยเลี้ยงกบใหญ่กบใหญ่แล้วก็ท่านแม่พันธุ์เองเริ่มหัดเพาะแล้วก็ไปซื้อพ่อพันธุ์ฟาร์มอื่นมา
อืม ก็คือค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเริ่มหัดจาก
ครับ
ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เราได้จากศูนย์จากบ่อเดียว
แต่ก่อนเราไม่มีตังก็เลยต้องทำทีละหน่อยทำเองอะไรเงี้ยทำบ่อเอง
อืม ค่ะ อ๋อบ่อก็ทำเองจากบ่อเดียวตอนนี้มีกี่บ่อแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็มีเฉพาะบ่อเลี้ยงก็โอ้ยเกือบเกือบสามสิบบ่อ
อืมสามสิบบ่อเลี้ยง
ยี่สิบกว่าบ่อแล้วก็ บ่อเล็กบ่อน้อยอีกบ่อแม่พันธุ์ก็สามสี่สิบบ่อ
อืมค่ะ
เป็นบ่อปูนปูกระเบื้องหมด
แล้วกบที่เลี้ยงเป็นกบอะไรคะตอนนี้
เป็นสายพันธุ์กบนาผสมบูฟ็อกจะใหญ่ ตัวจะใหญ่
ค่ะ อ๋อคือเขาผสมกบนากับกบบูฟ็อกเพื่อให้ตัวมันใหญ่ขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ครับเขาผสมมาสมัยอาจารย์หนองที่ชลบุรีอ่ะ
ค่ะความนิยมในการบริโภคในท้องตลาดเนี่ยในประเทศหรือต่างประเทศมีเยอะ กว่ากันคะ
ถ้าประเทศไทยอ่ะ เขาก็นิยมทานกบใหญ่ สองตัวโลสามสี่เงี้ยถ้าเป็นฮ่องกง เขาก็จะเอาคัดตัวเล็กจากสี่ห้าหกตัวขึ้นไป
อืมของฮ่องกงจะเป็นตัวเล็กๆสี่ถึงหกตัวโลแบบนี้
ไม่รู้ที่เขาตัวเล็กอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวใหญ่ขายไม่ได้ก็ว่างั้นน่ะ
อ่ะตัวใหญ่กันไม่ได้อ๋อแล้วแต่ความนิยมด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วตรงนี้ตัวคุณสำเริงมีเคล็ดลับอะไรในการเลี้ยงไหมคะที่จะให้กบของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงตัวโตน้ำหนักมากกว่าที่อื่นจะได้ขายได้ง่ายๆขึ้นเนี่ย
ก็มีมีเคล็ดลับแล้วก็มีอาหารเนี่ยให้ทานยามั่งกินยาวิตามินให้วิตามินซีวิตามินรวม
อืม
แล้วก็ให้กินยามั่งกันป่วยเป็นโรคเนี่ยเราให้ยาเรื่อยๆเว้นมั่งให้มั่งเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้อาหารเม็ดเนี่ยอาหารลอยน้ำให้วันละสองเวลาเช้าเย็น
ค่ะ
เพราะบ่อปูนซีเมนต์ปูกระเบื้องอ่ะต้องถ่ายน้ำเช้าเย็นน่ะให้สะอาด พอเช้าเช้าเริ่มถ่ายเสร็จแล้วก็ให้อาหารพอเย็นประมาณสี่โมงก็ถ่ายเสร็จก็ให้อาหารทุกวันน่ะ
อืม ค่ะ อืม อันนี้ก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำทุกเช้าและเย็น
ครับ ถ้าเป็นลูกอ๊อดก็ก็ดูว่าน้ำจะเสียหรือยังก็ก็ถ่ายสองวันสามวันเนี่ย
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาเราเลี้ยงเราเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงกบศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเลี้ยงกบแบบนี้ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนา เขาหินซ้อนได้มีเข้ามาให้คำปรึกษาหรือว่ามาดูแลอะไรเราเพิ่มเติมไหมคะ
เขาก็เขาก็มา
ค่ะ
เวลาดูงานดูอะไรเขาก็มาแล้วก็เขาก็มีทุนมาให้ตั้งกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกกู้เป็นกลุ่มด้วยเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงกบ
อืม
เขาก็มีให้ทุนมากู้ในดอกเบี้ยอัตราถูกร้อยละห้าสิบสตางค์
ค่ะ อืมก็แสดงว่า เราไปเรียนรู้มาจากในศูนย์แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยังมีการดูดูแลมาตามติดตามอย่างต่อเนื่อง
นะ
ช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่อง ต่างๆ
เขาก็มาช่วยซื้อลูกกบไปแจกเกษตรกรด้วย
อืมค่ะค่ะ
นะ
อืมค่ะแล้วในการนำความรู้ตามแนวพระราชดำริที่ได้รับมาจากศูนย์เขาหินซ้อนมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของความยั่งยืนของการผลิตที่ศูนย์ของเราเนี่ยค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะที่เราเอาแนวความรู้มาใช้ตรงนี้ค่ะ
เราก็แนว แนวของในหลวงรัชกาลที่เก้าคือว่าทำแบบพอเพียงอ่ะค่อยๆทำค่อยๆขยายเราก็ทำกันเองไม่ต้องไปจ้างจ้างบ้างเป็นบางบางครั้ง
ค่ะ
เราจากไม่มีอะทำบ่อหนึ่งก่อนสองบ่อขยาย ขยายเรื่อยๆขยายทีละสองบ่อสามบ่อ
ค่ะ
พอเราขยายเต็มที่เราก็หยุดละ
ไม่
เราค่อย
ไม่เอามากไปกว่านี้
เราไม่ไม่ไม่กู้เงินใครมาทำหรอกถ้าไม่มีก็ยังเลี้ยงไปก่อนบ่อสองบ่อสามบ่อพอมีทุนแล้วค่อยขยายไม่เอาไม่ทำทีเดียวเยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ทำเยอะแล้วเกิด มีปัญหาจะขาดทุนนะ
อืมค่ะเอาพอเท่าที่ทำไหวและก็ทำได้
นะ ต้องค่อยๆเรียนรู้ก่อนตอนทีแรกเราไม่เก่งไปทำเยอะไม่ได้
<laughs> ค่ะตอนนี้เก่งตอนนี้เรียกว่าเก่งหรือยังคะเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้แล้ว
ตอนนี้ก็เลี้ยงได้เยอะ
อืม
ปีเป็น หลายๆตัวเป็นล้านตัวมั้ง
อืมค่ะแล้วปัญหาที่เราพบเจอเรื่องของการเลี้ยงกบมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ปัญหาก็มีโรคอะ
ค่ะ
โรคตาถั่วตาตากัดเป็นหนองอะเขาเรียก
โอ้
เป็นโรคตาถั่วตาเป็นหนอง
ค่ะ
แล้วก็ตัวบวมตัวบวมท้องแข็งอะ
ค่ะ
แต่ก็รักษาหายนะ
อืม
ถ้ามันมีปัญหาเราก็ไม่ขายละรักษาจนหาย
อืมก็ต้องจับแยกก่อนรักษาก่อน
รักษาเลยนะแต่ทั้งบ่อเลยให้ยาทุกวันเลย
อ๋อต้องให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ให้ต้องให้ทั้งบ่อเลย
ค่ะค่ะอ๋อถ้าไป
ตัวเป็นไม่เป็นก็ต้องให้หมดเลย
อ๋อกันไว้
เพราะว่าเราไปแยกไม่ไหวมันเยอะบางทีบอกเป็น
บ่อหนึ่งกี่ตัวคะเนี่ยโอ้เป็นหมื่นเลยเหรอ
หลายๆหมื่นตัว ถ้าลูกกบก็
โอ้
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นละสองหมื่นสามหมื่นตัว
ค่ะ อ
ลูกกบืที่ว่าเป็นลูกออสอ่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นลูกกบอ่ะ
ม ค่ะค่ะจากลูกออสมีหางแล้วก็มาเป็นลูกกบมีขา
นะ
อืมค่ะ
พอ พอได้ยี่สิบกว่าวันมันก็เริ่มออกขาหลังขาหลังแข็งแรงออกขาหน้าเราต้องวางแผ่นไง
ค่ะ
มันมีแผ่นยางพาราเจาะรูเป็นแถวๆแล้วก็ให้มัน พอเขาจะขึ้นบกไง
อืมต้องมี ตรงจุดที่เป็นที่แห้งเป็นบกให้เขาได้ขึ้นไปอยู่
เป็นแผ่นเลยเป็นแผ่นยางพาราใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ประมาณฟางเม็ดยาวเม็ดเราจะเจาะรูกลมๆเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาจะแฉะ
อืม ค่ะ
โอ้พอมันโตประมาณเท่าเหรียญบาทนี่ก็เริ่มมาคัด ขาย
ค่ะประมาณเดือนกับอีกสิบวันก็เริ่มคัดขายได้
ครับเดือนกว่ากว่าจะขึ้นเสร็จเกือบเกือบสองเดือนนะกว่าจะขึ้นหมดอ่ะ
อืมค่ะ
ตัวไหนพัฒนาช้าขึ้นทีหลังก็นานหน่อย
ค่ะ เราเราก็ทำกิจกรรมแบบนี้ไปในทุกๆวัน มีคนเข้ามา
ทำทุกวันเลยหยุดไม่ได้เลย
<laughs> มีคนเข้ามารับซื้อที่ศูนย์เลยใช่ไหมคะแบบนี้
มีมารับซื้อเลยครับ
อืมค่ะ ดีจัง
ถ้าถ้ามันเลี้ยงกบเนื้อโตเดี๋ยวก็เขาโทรมามันมีพ่อค้าเยอะ
ค่ะ
ลูกกบก็มีคนเอาถึงบ้านเลยไม่ต้องไปส่ง้
โอ ค่ะเป็นอาชีพที่ถือว่ามั่นคงเลยทีเดียวนะคะในการลงทุนทำอาชีพเลี้ยงกบตรงนี้ค่อยๆขยับจากบ่อเดียวตอนนี้มีเกือบสามสิบบ่อแล้วแล้วปัจจุบันตรงนี้ค่ะคุณสำเริงศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้มีการเผยแพร่ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงกบให้กับคนที่สนใจยังไงบ้างคะ
ครับครับ ก็เข้ามาก็สอนให้หมดอ่ะบางทีทั้งศูนย์เขาก็เอาคนมาดูงานเงี้ยแต่ตั้งแต่โควิดเนี่ยยังไม่มีมีมาคณะสองคณะ
อ๋อค่ะ ค่ะเรียนรู้ภายในหนึ่งวันนี่รู้เรื่องหมดเลยไหมคะ
รู้เขาก็มาดูวิธีทำอะไรเงี้ยบางคนก็สนใจอ่ะเขามาบ่อยก็เก่ง
อืมค่ะค่ะไป ไปที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของคุณสำเริงได้ตรงไหนคะเนี่ยอยู่ที่อำเภอ
หมู่สิบสามบ้านดอนขี้เหล็กตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้ามาจากกรุงเทพก็ มาสายฉะเชิงเทรา โคราช
ค่ะ
มาถึงอำเภอพนมสี่แยกอำเภอพนมสารคามเลี้ยวขวามาตลาดเกาะขนุน
ค่ะ
พอถึงตลาดเกาะขนุนข้างปั๊มน้ำมันน่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาวัดดอนขี้เหล็กเลยบ้านผมอยู่ติดวัดเลย
อืมวัดดอนขี้เหล็ก
ติด
หาง่ายแน่นอน
ติดหลังวัดเลยครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสำเริงที่มาเล่าให้ฟังเรื่องของการเลี้ยงกบนะคะอีกหนึ่งอาชีพที่น่าลงทุนถ้าใครมีใจรักก็ไปลองสอบถามดูได้จากศูนย์
แต่ต้องขยันนะเลี้ยงกบต้องขยันขี้เกียจไม่ได้
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการเลี้ยงกบที่บ้านของคุณสำเริงค่ะอยู่หลังวัดดอนขี้เหล็กที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะอยากติดตามรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้เหมือนกันค่ะจากทางเว็บไซต์ JS หนึ่งร้อย ทาง YouTube JS หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ